โดยเชื่อนะคะว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าอาจมีการจัดฉากการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมค่ะ พลตำรวจตรีธิติราช หนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมตำรวจฝ่ายสืบสวนชุดคลี่คลายคดีความรุนแรงในระหว่างการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ประกอบด้วยคดีพบศพริมทางรถไฟถนนกำแพงเพชรเมื่อวันที่ 28 มกราคมในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น คดีฆ่ายัดกระสอบโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลบวรมงคล รวมไปถึงคดีต่อเนื่องทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชนก่อนนำตัวโยนลงแม่น้ำบางปะกงแต่เหยื่อรอดชีวิต โดยจากการสืบสวนพบว่าทั้ง3คดีมีลักษณะของแผนประทุษกรรมของคนร้ายคล้ายคลึงกันคือเหยื่อทั้ง3รายเป็นชายถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน มีการมัดมือและเท้าเหยื่อ มีการจัดฉากสวมเสื้อและนำสัญลักษณ์ของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์มาสวมให้เหยื่อก่อนทำลายหลักฐานด้วยการทิ้งศพในที่เปลี่ยวช่วงเวลากลางดึก นอกจากนี้ยังพบว่าเหยื่อ2ใน3รายพบประวัติเคยเป็นกาดกลุ่มนปช.มาก่อน โดยเจ้าหน้าที่ได้นำภาพกล้องวงจรปิดบนสะพานพระราม 8 ที่บันทึกภาพเหตุการณ์วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่สามารถบันทึกภาพขณะที่รถยนต์ Isuzu D-Max สีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งมีชายต้องสงสัย 4 คนอยู่บนรถ โดย 2 ใน 4 คนนั่งกระบะหลังสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าขับขึ้นไปบนสะพานพระราม 8 ซึ่งเจ้าหน้าที่กทม.กำลังปิดเพื่อทำความสะอาด จากนั้นคนในรถได้มีการลงมาเจรจาขอผ่านทางก่อนจะขับขึ้นไปบนสะพานแล้วกลับรถมาจอดกลางสะพาน จากนั้น2คนที่นั่งด้านหลังได้โยนวัตถุบางอย่าง2ชิ้นลงมาจากรถ แล้วตามลงมานำวัตถุทั้ง2ชิ้นโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจากภาพพบว่าวัตถุชิ้นแรกมีน้ำหนักค่อนข้างมากขณะที่ชิ้นที่2มีน้ำหนักเบา จากนั้นก็ได้ขับรถกลับลงมาทางเดิมนะคะแล้วก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้า3นัดด้วย พลตำรวจตรีธิติราชกล่าวว่าแนวทางการสืบสวนขณะนี้ตำรวจเน้นไปที่การนำพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุสืบย้อนกลับไปยังจุดต้นเหตุเพื่อหาความเชื่อมโยงแต่จากพยานหลักฐานที่ได้ในขณะนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นการจัดฉากเพื่ออำพรางคดีว่ามีการกระทำรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งตำรวจมั่นใจว่าจะสามารถขยายผลจนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้ในที่สุด
รวบรวมแผนกรรมที่ใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็นำมาสืบสวนในทิศทางเดียวกันนะทำงานเป็นทีมหลายๆคนหลายๆท้องที่นะเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการที่ข้อมูลต่างๆกระจายกันอยู่นะครับก็ในส่วนต่างๆที่ดำเนินการอยู่เนี่ยก็อยู่ขั้นตอนของการที่จะ ดึง สถานที่ที่พบศพเนี่ยไปสู่เส้นทางการเคลื่อนย้ายศพซึ่งวันนี้เรามีข้อมูลแล้วเราพบแล้วบางส่วนนะครับยังไปไม่ถึงสถานที่ที่เกิดเหตุจริงๆนะคือสถานที่ที่มีการทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิตนั่นเดี๋ยวต่อไปก็เป็นขั้นตอนตามต่อไปนะครับงั้นลำดับต่อไปนี่คือลำดับของการที่น่าเชื่อว่ามีการเคลื่อนย้ายนะครับผู้เสียชีวิตมาทำลาย ที่ บริเวณที่ทิ้งศพนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุด้วยนะคะว่าคดีนี้จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดและซึ่งเป็นคดีอ่อนไหวค่ะเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและจะต้องทำให้รอบคอบที่สุด
มาติดตามกันที่ข่าวต่างประเทศนะครับได้เกิดเหตุระเบิดอาคาร 6 ชั้นในย่านของแมนฮัตตันมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งยอดเสียชีวิตนั้นมีเพิ่มขึ้นเป็น 3 รายและก็บาดเจ็บอีกกว่า 60 คน ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องก็คือทางการมาเลเซียนั้นได้ขอความช่วยเหลือจากอินเดียแล้วนะครับในการค้นหาเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียหลังจากที่มีการเพิ่มการค้นหาไปยังพื้นที่ใกล้กับทะเลอันดามันครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทางการของมาเลเซียได้ติดต่อเจ้าหน้าที่อินเดียเพื่อขอความช่วยเหลือในการค้นหาเครื่องบิน MH